สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับซึ่งก็ตามเคยนะครับในส่วนของการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3นะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยซึ่งก็ใครหลายท่านนะครับเริ่ม6โมงเช้ามาเนี่ยนะครับถือว่าเข้าใช้งานไม่ได้นะครับก็เลยต้องมาแนะนำครับในส่วนของกลุ่มเก่าที่เคยได้รับสิทธิ์หรือใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยอยู่แล้วลงผ่าน www.konlakhrueng.com นะเพื่อจะได้มั่นใจนะครับมากขึ้นในเรื่องของการลงทะเบียนนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับซึ่งก็ปัจจุบันณเวลานะครับ 7 โมงเช้า 7 นาทีเนี่ยนะครับสิทธิ์ที่หายไปแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะเหลืออยู่ประมาณ22ล้านสิทธิ์นะครับจาก31ล้านสิทธิ์นะนะครับ ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะไปเรื่อยๆนะครับยังไงใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ดูเป็นแนวทางกันนะครับในส่วนของการลงทะเบียนครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับอย่างที่หลายท่านประสบพบเจอปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังขึ้นเวอร์ชัน 11.1.0 ก็หมุนติ้ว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 นะครับผมสักพักหนึ่งก็ปรากฏว่าขออภัยค่ะไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้กรุณาลองใหม่อีกครั้งนะครับผมก็ซึ่งก็ต้องนะครับได้เจอคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะฮะในเหตุการณ์แบบนี้นะครับทีนี้ทางเลือกในส่วนของคนที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วเนี่ยนะฮะไม่ต้องกลัวท่านยังมีช่องทางสำรองอยู่นะครับก็คือผ่าน www.konlakhrueng.com นะครับเดี๋ยวไปดูต่อนะครับในเว็บไซต์กันดีกว่านะฮะว่ามันมีวิธีการลงทะเบียนอย่างไรแล้วก็มีรูปแบบของการลงทะเบียนสำเร็จแล้วเนี่ยมันขึ้นรูปแบบแบบไหนนะครับมาดูกันครับ ในส่วนของการนะครับที่ลงทะเบียนก็เหมือนเดิมฮะเข้าไปที่ www.konlakhrueng.com นะแล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนสีส้มนะครับแล้วก็กดปุ่มอะไรครับสำหรับประชาชนสีแดงนะครับเมื่อกดแล้วอ่านรายละเอียดต่างๆกดติ๊กยืนยันรายละเอียดนะครับต่างๆให้เรียบร้อยนะครับติ๊ก1ครั้งตามด้วยกดนะฮะยืนยันเมื่อกดยืนยันแล้วนะครับให้กรอกข้อมูลซึ่งข้อมูลดังกล่าวนี้นะครับมีข้อมูลเยอะพอสมควรนะท่านดูรายละเอียดดีๆมีด้วยกัน3ส่วนนะครับท่านส่วนที่1เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะท่านก็เลือกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะนายนางนางสาวหรืออื่นๆนะครับติ๊กให้ถูกต้องแล้วก็ชื่อจริงของท่านนะครับพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับคำนำหน้าไม่ต้องใส่นะครับเพราะเราไม่มีนามสกุลครับพิมพ์ให้ถูกต้องนะแล้วก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักครับกรอกใส่เข้าไปนะเสร็จแล้วนะครับหมายเลขหลังบัตร12หลักนะครับภาษาอังกฤษ2หลักแรกที่เหลือเป็นตัวเลขนะครับเสร็จแล้วนะครับกดนะว่าบัตรประชาชนของท่านมีวันเดือนปีครบไหมนะครับหรือมีเฉพาะวันกับปีหรือมีเฉพาะเดือนกับปีหรือมีปีอย่างเดียวนะครับก็กดเลือกเมื่อเลือกแล้วนะครับผมนะก็จะมาปรากฏช่องให้ท่านนะครับกดใส่ให้ถูกต้องนะฮะตามบัตรประจำตัวประชาชนนั่นคือส่วนที่1ส่วนที่2สำคัญนะครับก็เป็นเบอร์เดิมที่เราเคยลงทะเบียนนะอันนี้คนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส1และเฟส2มาแล้วนะครับผมนะส่วนคนใหม่ก็เหมือนเดิมครับ1เบอร์โทรศัพท์ต่อ1บัตรประจำตัวประชาชนท่านก็สามารถเลือกได้นะครับในส่วนของต่อมานะครับนั่นคือส่วนที่2สำคัญนะครับเพราะว่าต้องรับหมายเลข OTP มาดูส่วนที่ 3 กันต่อครับก็จะเป็นอาชีพหลักของท่านนะครับอาชีพอะไรนะครับก็เลือกนะครับผมนะพอเลือกแล้วนะครับก็จะมีข้อมูลนะครับว่าในลักษณะของอาชีพของท่านเนี่ย มีลักษณะเป็นนายจ้างหรือไม่มีนายจ้างนะครับผมนะก็ติ๊กให้ถูกต้องประเภทค่าตอบแทนนะท่านเลือกใส่นะครับรูปแบบค่าตอบแทนเลือกใส่นะครับรายได้นะครับผมก็เริ่มจาก0บาทนะครับก็ไล่เป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับผมพอเลือกเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็มีอาชีพเสริมอย่างอื่นไหมนะครับถ้าไม่มีก็ติ๊กไม่มีถ้ามีก็ติ๊กมีนะครับเขาก็จะให้ระบุต่ออีกนิดนึงว่าอาชีพเสริมเป็นอะไรอย่างไรนะครับผมนะนี่คือหน้าการกรอกข้อมูลเมื่อเรากรอกข้อมูลก็กดเลยครับลงทะเบียนนะครับเมื่อกดลงทะเบียนก็จะต้องตรวจสอบข้อมูลนะตั้งแต่คำนำหน้าจนถึงนะครับผมนะที่มีอาชีพเสริมหรือไม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ท่านตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะครับเมื่อตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้วให้ท่านกดยืนยันนะกดยืนยันปุ๊บนะครับจะเด้งมาหน้านี้ให้ท่านอะไรครับไปเอาเลข OTP นะครับผมนะซึ่งเป็นเลข OTP 6 หลักมาทำการกรอกใส่ซึ่งเลข OTP เนี่ยมันจะเด้งไปเบอร์มือถือในส่วนที่2ครับท่านส่วนที่2ที่ท่านใส่นะครับหมายเลขเบอร์มือถือไปนะครับเลข OTP เหล่านี้จะส่งไปให้แล้วท่านก็เอามากรอกใส่นะครับภายใต้10นาทีนะครับก็กรอกใส่ปกติเลยนะ6หลักเมื่อกรอกเสร็จแล้วกดยืนยันครับก็จะมาปรากฏหน้านี้นะครับก็คือว่าระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วโดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไปทั้งนี้โครงการจะแจ้งผลการเข้าร่วมโครงการผ่าน SMS หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังครับผมนะภายในระยะเวลา3วันนะครับนี่คือก็สบายใจละใครที่นะครับผมนะมีแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็เข้าแอปเป๋าตังไม่ได้ก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการลงทะเบียนนะครับในเรื่องของการกดยอมรับสิทธิ์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอนะครับภายใน3วันไม่ว่าจะเป็น SMS นะครับหรือผ่านแจ้งเตือนแอปพลิเคชันเป๋าตังว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็ลงทะเบียนซะนะครับผมเพื่อจะได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส3ต่อไปนะครับเอาละประมาณนี้นะครับผมนะยังไงก็ถือว่านะครับมาแบ่งปันสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังมันเข้าไม่ได้ก็เลยต้องใช้ทางเลือกที่2ก็เลยคือนั่นก็คือการลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com นะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญครับท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ